ลิเดียแปลงโฉมลูกสาวน้องเดมี่เป็นเงือกน้อยสุดน่ารัก เป็นครอบครัวที่ชอบท่องเที่ยวทะเลเป็นอย่างมากสำหรับครอบครัวของแมทธิวดีนและลิเดียศรัณย์รัชต์ที่มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็ต้องพาลูกๆทั้ง 3 คนนั้นไปเล่นน้ำทะเลอยู่เสมอ และล่าสุดค่ะกับทริปจับเงือกที่เขาหลักจังหวัดพังงา คุณแม่ลิเดียได้ชวนลูกสาวคนสวยน้องเดมี่มาแปลงโฉมเป็นเงือกน้อยตัวจิ๋วบอกเลยว่างานนี้แป๋วแหววน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ สวยทั้งคุณแม่ สวยทั้งคุณลูกเลย เมืองไทยมีแอเรียลเดมี่แล้วนะคะ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
Was a mistake. I never saw it. Why?